ตลอดแปดเดือนเต็มผมตื่นขึ้นมากลางดึกตอนตีสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีทุกคืนแล้ว ก็พบว่าภรรยาของผมยืนอยู่ข้างเตียงลูกสาวจ้องมองลูกน้อยที่กำลังหลับสนิท ผมเคยถามเธอเรื่องนี้แต่เธอบอกว่าผมแค่ฝันไปผมเลยเลิกถามแล้วเปลี่ยนมาเฝ้าดูแทนคืนแล้วคืนเล่าทุกอย่างเหมือนเดิมเวลาเดิมการจ้องมองที่เงียบงันเหมือนเดิม จนกระทั่งคืนหนึ่งผมไม่ได้แค่ดูแต่ผมตั้งใจฟังและสิ่งที่ผมได้ยินเธอกระซิบกับลูกสาวที่หลับไหลทำให้เลือดในกายผมเย็นเฉียบสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นได้เปลี่ยนชีวิตพวกเราไปตลอดกาล ก่อนที่ผมจะเล่าต่อผมอยากขอบคุณทุกคนที่กำลังฟังเรื่องนี้อยู่ช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยได้ไหมครับว่าคุณกำลังฟังมาจากที่ไหนและตอนนี้ที่นั่นเป็นเวลากี่โมงแล้วผมอยากรู้ว่ามีใครกำลังรับฟังเรื่องราวของผมอยู่บ้าง ผมชื่ออาร์มอายุสามสิบปีผมเปิดร้านขายของชำเล็กๆที่นนทบุรีเป็นมรดกตกทอดจากพ่อแม่ผมแต่งงานกับเมย์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และเรามีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนชื่อน้องฟ้าเกิดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ชีวิตเราเรียบง่ายไม่ได้ร่ำรวยอะไรผมดูแลร้านส่วนเมย์เป็นแม่บ้านคอยดูแลฟ้าเราเป็นครอบครัวธรรมดาธรรมดาไปวัดทำบุญตามเทศกาลช่วยเหลือเพื่อนบ้านเท่าที่ทำได้ชีวิตที่เรียบง่ายและซื่อสัตย์ผมเคยคิดว่าเรามีความสุขดีผมเคยคิดว่าครอบครัวของเรามั่นคงแต่ผมคิดผิด หนึ่งปีที่แล้วมีบางอย่างเกิดขึ้นที่เกือบจะทำลายครอบครัวของผมจนพังพินาศหลายเดือนที่ผมไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นผมมักจะสะดุ้งตื่นกลางดึกพร้อมกับความรู้สึกแย่ๆว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างร้ายแรง ผมคิดว่าเมย์อาจจะป่วยหรือผมอาจจะกำลังเสียสติไปเองความเครียดอาจทำให้ผมเห็นในสิ่งที่ไม่เป็นจริงจนกระทั่งคืนวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมก็ได้ค้นพบความจริงและผมต้องตัดสินใจเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตระหว่างชีวิตแต่งงานของผมกับชีวิตของลูกสาว ผมเลือกลูกสาวของผมและต่อให้ย้อนกลับไปได้อีกพันครั้งผมก็จะเลือกเธอแต่การตัดสินใจครั้งนั้นได้เปลี่ยนทุกอย่างไปมันเปลี่ยนตัวตนของผมเปลี่ยนความเข้าใจที่ผมมีต่อคนที่เรารักและสิ่งที่พวกเขาทำได้ลงคอ ผมเล่าเรื่องนี้เพราะอยากให้พ่อแม่คนอื่นๆได้รู้จงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองถ้าคุณรู้สึกว่ามีอะไรผิดปกติมันก็มักจะเป็นอย่างนั้นจริงๆอย่าเมินเฉยต่อสัญญาณเตือนจงปกป้องลูกของคุณไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรไม่ว่าจะต้องลุกขึ้นสู้กับใครเพราะลูกของคุณมีค่าพอพวกเขามีค่ามากกว่าทุกสิ่ง ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นอย่างช้าๆในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมย์เริ่มเปลี่ยนไปเธอเริ่มตีตัวออกห่างเริ่มมีความลับและหลังจากนั้นทุกอย่างก็ไม่เคยเหมือนเดิมอีกเลย มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ผมพยายามบอกตัวเองว่ามันไม่มีอะไรผมมันโง่เองที่อยากจะเชื่อว่าทุกอย่างยังคงปกติ มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมย์เริ่มออกไปทำธุระนอกบ้านบ่อยขึ้นไปซื้อของเข้าบ้านหน่อยนะ เธอมักจะพูดแบบนั้นแล้วก็หายไป สามถึงสี่ ชั่วโมงผมไม่ได้เอะใจอะไรผมไว้ใจเธอ กุมภาพันธ์มีนาคมเรื่องราวเริ่มแปลกขึ้นเมย์เริ่มซ่อนโทรศัพท์มือถือเธอจะเอามันเข้าไปในห้องน้ำด้วยวางคว่ำหน้าลงบนโต๊ะเสมอพอมีสายเข้าเธอก็จะกดตัดสายแล้วบอกว่าเดี๋ยวโทรกลับเธอไม่เคยรับโทรศัพท์ต่อหน้าผมเลยแม้แต่ครั้งเดียว เมษายนผมเริ่มสังเกตเรื่องเงินเงินสดจากลิ้นชักเก็บเงินของร้านเริ่มหายไปทีละเล็กละน้อยผมถามเธอเมเงินทอนในลิ้นชักหายไปไหน เธอตอบกลับมาอย่างฉุนเฉียวก็เอาไปซื้อของนั่นแหละอย่ามาซักไซ้ได้ไหม ผมได้แต่ยืนอึ้งตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันเธอไม่เคยพูดกับผมแบบนี้มาก่อน พฤษภาคมเป็นเดือนที่ทำให้ผมรู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติอย่างแน่นอนคืนหนึ่งผมตื่นมาตอนประมาณตีสองแล้วพบว่าเมย์ไม่ได้อยู่บนเตียงข้างกายผมว่างเปล่าและเย็นเฉียบผมลุกขึ้นมองออกไปนอกหน้าต่างรถของเธอหายไป ผมรอเธออยู่ในความมืดพยายามไม่คิดในแง่ร้ายที่สุดเธอกลับมาตอนตีสองครึ่งผมได้ยินเสียงรถจอดเสียงฝีเท้าที่แผ่วเบาเหมือนพยายามไม่ให้ผมตื่นตอนที่เธอเดินเข้ามาในบ้านผมนั่งรออยู่ที่โต๊ะกินข้าว อามตกใจหมดเลยเธอบอก ไปไหนมาผมถาม มือของเธอเสยผมที่ยุ่งเหยิงเสื้อผ้ายับยุยี่ไปหาเพื่อนมา เขามีเรื่องไม่สบายใจน่าเลยคุยกันเพลินไปหน่อย คำอธิบายของเธอฟังดูราบรื่นเหมือนกับซ้อมมาอย่างดี ผมอยากจะถามต่อแต่ผมก็กลัวๆคำตอบที่อาจจะได้ยิน หลังจากนั้นผมก็ต้องทนอยู่กับความสงสัยและความหวาดระแวงผมเฝ้าสังเกตเธอทุกฝีก้าวมองหาคำอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เธอนอกใจผมเหรอ หรือเธอไปพัวพันกับปัญหาอะไรอยู่ แล้วคืนวันที่สิบห้ากรกฎาคมก็มาถึงคืนที่ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นคืนที่เลข สองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที จะกลายเป็นเลขเวลาที่จะหลอกหลอนผมไปอีกหลายเดือน คืนนั้นผมสะดุ้งตื่นตอนตีสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีหัวใจเต้นรัวเหมือนมีใครมาปลุกความรู้สึกเหมือนมีอันตรายอยู่ใกล้ตัวผมหันไปข้างๆเมย์ไม่อยู่บนเตียง ผมได้ยินเสียงเบาๆจากโถงทางเดินผมค่อยๆลุกจากเตียงย่องไปที่ประตูแง้มประตูออกดูและผมก็เห็นเธอเมย์กำลังยืนนิ่งอยู่หน้าประตูห้องของน้องฟ้าจ้องเข้าไปในห้องที่ลูกสาวของเรากำลังหลับอยู่ ผมยืนตัวแข็งไม่กล้าแม้แต่จะหายใจเธอทำอะไรอยู่ละเมอเหรอแต่ท่าทีของเธอมันดูตั้งใจเธอไม่ได้หลับเธอรู้ตัวดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ ผมนับเวลาในใจหนึ่งนาทีห้านาทีสิบนาทีเธอยังคงยืนอยู่ที่เดิมไม่เข้าไปไม่เดินหนีแค่ยืนจ้องมองลูกที่กำลังหลับไหล ในที่สุดเธอก็หันหลังกลับเดินมาทางห้องนอนผมรีบแอบเข้าห้องน้ำพอเธอกลับเข้าห้องไปแล้วผมก็ทำทีหลังผมก็ทำทีเป็นเพิ่งออกจากห้องน้ำพอกลับมาที่เตียงเมย์ก็นอนหลับตาหายใจสม่ำเสมอเหมือนกับว่าเธอหลับอยู่ตลอดเวลาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมล้มตัวลงนอนข้างๆจ้องมองเพดานในความมืดสมองของผมสับสนวุ่นวายไปหมดมันคืออะไรกันแน่ทำไมเธอถึงไปยืนอยู่ตรงนั้น ผมพยายามหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองบางทีเธออาจจะได้ยินเสียงอะไรบางอย่างเลยลุกไปดูน้องฟ้าให้แน่ใจก็คนเป็นแม่นี่นะแต่การไปยืนนิ่งๆเป็นสิบนาทีตอนตีสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเนี่ยนะ ผมบอกตัวเองว่าผมคิดมากเกินไปแต่มันไม่ใช่เลยลึกๆแล้วผมรู้ดีว่ามีบางอย่างที่ผิดปกติอย่างร้ายแรง ผมคิดว่ามันจะเป็นแค่เรื่องที่เกิดขึ้นครั้งเดียวแต่ผมคิดผิด คืนต่อมาผมบังคับตัวเองให้ตื่นผมต้องรู้ให้ได้ว่ามันจะเกิดขึ้นอีกไหมผมตั้งนาฬิกาปลุกในมือถือตอนตีสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพอเครื่องสั่นผมก็รีบกดปิดแล้วนอนนิ่งๆตั้งใจฟัง และแล้วตอนตีสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีแป๊ะเธอก็ลุกจากเตียงผมแกล้งหลับตาแต่แอบมองดูเธอเดินออกไปที่โถงทางเดินไปยังจุดเดิมหน้าห้องของน้องฟ้าและยืนนิ่งอยู่ที่นั่นเป็นสิบนาทีเหมือนเดิมแป๊ะก่อนจะกลับเข้ามานอน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วคืนแล้วคืนเล่าเหตุการณ์เดิมๆก็เกิดขึ้นซ้ำๆผมเคยลองถามเธอตอนกินข้าวเช้าเมื่อคืนนอนหลับสบายไหม ก็ดีนี่ทำไมเหรอ เหมือนฉันได้ยินเสียงคุณลุกขึ้นกลางดึก เธอมองหน้าผมไม่นะฉันหลับยาวเลยสงสัยคุณจะฝันไปเอง แต่ผมไม่ได้ฝันผมรู้ว่าผมเห็นอะไร หลายเดือนผ่านไปผมนอนไม่หลับเต็มตาสักคืน ผมเฝ้ารอเวลาตีสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีทุกคืนเฝ้าดูแล้ว ก็นับจนผมนับได้เป็นร้อยๆคืนที่ภรรยาของผมจะลุกไปยืนอยู่หน้าห้องนอนของลูกสาวตอนตีสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีและผมก็ยังไม่รู้ว่าทำไม แต่แล้วผมก็มารู้ทีหลังว่าผมไม่ใช่คนเดียวในบ้านที่กำลังเก็บความลับไว้ ในขณะที่ผมกำลังหมกมุ่นอยู่กับพฤติกรรมประหลาดของเมย์ลูกสาวของผมก็กำลังจะค้นพบความลับความลับที่จะทำให้หัวใจของเธอแตกสลาย เย็นวันหนึ่งในช่วงกลางเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมย์กับน้องฟ้า นั่งดูทีวีด้วยกันในห้องนั่งเล่นเป็นช่วงเวลาที่หาได้ยากเพราะพักหลังๆเมย์ดูห่างเหินกับลูกมาก ทันใดนั้นเมย์ก็ลุกขึ้นเดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำนะลูกเอาอะไรไหม ไม่เป็นไรค่ะแม่น้องฟ้าตอบ เมย์เดินเข้าครัวไปโดยวางโทรศัพท์มือถือทิ้งไว้บนโซฟาข้างๆตัวลูกสาวแล้วทันใดนั้นโทรศัพท์ก็สั่นหน้าจอสว่างขึ้นพร้อมกับข้อความแจ้งเตือน น้องฟ้าเหลือบมองโดยไม่ได้คิดอะไรแล้วหัวใจของเธอก็แทบหยุดเต้น ข้อความที่แสดงบนหน้าจอเขียนว่าพิมพ์คิดถึงจังเลยคนสวยคืนนี้สุดยอดมากเลยนะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้กอดคุณอีกพรุ่งนี้ น้องฟ้าแทบไม่เชื่อสายตาพิมพ์คือใครกอดกันคืนนี้ เสียงฝีเท้าของเมย์กำลังเดินกลับมาจากในครัวน้องฟ้ารีบหันหน้ากลับไปจ้องจอทีวีทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมย์กลับมานั่งลงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วดูทีวีต่อเหมือนเดิม แต่ในหัวของน้องฟ้ามันว่างเปล่าไปหมด คืนนั้นน้องฟ้านอนไม่หลับตอนตีหนึ่งเธอย่องลงมาข้างล่างพอแน่ใจว่า ผมกับเมย์หลับแล้วเธอก็แอบเข้าไปในห้องนอนของเราแล้วหยิบโทรศัพท์ของเมย์ที่วางอยู่บนโต๊ะข้างเตียงไป เธอรู้รหัสผ่านมันเป็นวันเกิดของเมย์เอง น้องฟ้าเปิดเข้าไปในแอปพลิเคชันชันแชทค้นหาชื่อพิมพ์และสิ่งที่เธอเห็นมันได้ทำลายโลกทั้งใบของเธอ ข้อความย้อนหลังไปหลายเดือนตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อความรักหวานซึ้งผมรักคุณนักคุณทำให้ผมรู้สึกมีชีวิตชีวาอีกครั้งอดใจรอที่จะเจอคุณอีกไม่ไหวแล้ว มีรูปคู่ของพวกเขาสองคนรูปที่พิมพ์กำลังหอมแก้มเมรูปที่เมยิ้มอย่างมีความสุขเป็นรอยยิ้มที่น้องฟ้าไม่เคยเห็นที่บ้านมานานหลายเดือนแล้ว ทุกครั้งที่แม่บอกว่าไปซื้อของไปเจอเพื่อนแท้จริงแล้วคือการไปเจอผู้ชายคนนี้ น้ำตาของน้องฟ้าไหลอาบแก้มขณะที่เลื่อนดูข้อความแห่งคำโกหกนานนับเดือนเธอรู้สึกคลื่นไส้จนอยากจะอาเจียนออกมาตรงนั้นแต่เธอก็สะกดกลั้นเอาไว้ลบประวัติการเข้าดูทั้งหมดวางโทรศัพท์กลับไปที่เดิมแล้วย่องกลับเข้าห้องของตัวเอง เธอซบหน้าลงกับหมอนร้องไห้ออกมาอย่างเงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเธอก็ตัดสินใจเธอจะไม่บอกผม พ่อไม่รู้ถ้าบอกไป พ่อต้องเสียใจมากแน่ๆครอบครัวเราจะพังบางทีบางทีแม่อาจจะเลิกกับเขาเองก็ได้ เราจะทำร้ายพ่อแบบนี้ไม่ได้ เราต้องปกป้องพ่อ คืนนั้นเด็กสาววัยสิบหกปีต้องเติบโตขึ้นในแบบที่เลวร้ายที่สุด เธอได้เรียนรู้ว่าคนที่เรารักที่สุดก็สามารถหักหลังเราได้และเธอเลือกที่จะเจ็บปวดอยู่เพียงลำพังเพราะคิดว่ามันจะปกป้องผมได้ แต่เรื่องชู้สาวเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นมันยังมีเรื่องเลวร้ายกว่านั้นที่เธอเองก็ยังไม่รู้และฝันร้ายที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้น ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงที่น่ากลัวของลูกสาวผมคิดว่าเป็นเพราะความเครียดเรื่องเรียนการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยโดยไม่รู้เลยว่าลูกกำลังแบกรับความลับอันหนักอึ้งเอาไว้ น้องฟ้ากลายเป็นคนเงียบขรึมเก็บตัวพอผมถามว่าเป็นอะไรเธอก็จะฝืนยิ้มแล้วตอบว่าเปล่าข้าพ่อแค่เหนื่อยๆเธอกินข้าวน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดน้ำหนักลดฮวบฮาบไปเกือบเจ็ดกิโลในเวลาไม่กี่เดือนใบหน้าตอบซูบซีดขอบตาดำคล้ำจากการนอนไม่หลับ แล้วฝันร้ายก็เริ่มมาเยือนสัปดาห์ละสองสามครั้งผมจะได้ยินเสียงน้องฟ้ากรีดร้องกลางดึกผมจะรีบวิ่งไปที่ห้องแล้วพบเธอนั่งตัวสั่นเหงื่อท่วมอยู่บนเตียง ฝันร้ายเหรอลูกผมจะกอดเธอไว้แน่น ข้าพ่อแค่ฝันร้ายแต่เธอก็ไม่เคยเล่าว่าฝันถึงอะไร ที่น่าแปลกคือท่าทีที่เธอมีต่อเมมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงน้องฟ้าจะพยายามเลี่ยงไม่เจอหน้าแม่ไม่พูดด้วยถ้าเมเดินเข้ามาในห้องเธอก็จะหาเรื่องเดินหนีไป แต่กับผมน้องฟ้ากลับติดผมมากกว่าเดิม เธอจะเข้ามากอดผมแน่นๆแล้วพูดว่าฟ้ารักพ่อนะคะวันละหลายๆครั้งเหมือนกลัวว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้าย ผมรู้สึกหมดหนทางสองความลับดำมืดกำลังกัดกินบ้านของเราทุกคืน ผมเฝ้าดูเมย์ไปยืนหน้าห้องลูกตอนตีสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีเป็นเวลาแปดเดือนเต็มและทุกวันผมเฝ้ามองลูกสาวค่อยๆสลายไปต่อหน้าต่อตา ผมเริ่มสงสัยหรือว่าสองเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกัน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมรู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านที่เต็มไปด้วยคนแปลกหน้าผมทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผมตัดสินใจคืนนี้ผมจะต้องรู้ความจริงให้ได้ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม คืนนั้นหลังจากแปดเดือนเต็มหลังจากสองร้อยสี่สิบสามคืนแห่งความสับสนและทรมานผมกำลังจะได้รู้ความจริง โดยที่ไม่รู้เลยว่าความจริงนั้นมันเลวร้ายยิ่งกว่าที่ผมเคยจินตนาการไว้เสียอีก เมลุกจากเตียงผมแกล้งทำเป็นหลับหายใจเข้าออกช้าๆสม่ำเสมอแต่คืนนี้ผมจะไม่นอนอยู่บนเตียงเฉยๆผมรอจังหวะแล้วค่อยๆลุกตามไปในความมืดของโถงทางเดินเมยืนอยู่ที่เดิมหน้าห้องของน้องฟ้าแต่ครั้งนี้แตกต่างออกไปผมย่องเข้าไปใกล้ขึ้นใกล้พอที่จะได้ยิน แล้วเมย์ก็เริ่มพูดเป็นเสียงกระซิบที่แผ่วเบาแต่ผมได้ยินมันชัดเจนทุกถ้อยคำฟ้าลูกรักแม่ขอโทษนะลูก หัวใจผมบีบรัดเธอกำลังพูดกับน้องฟ้าจริงๆแม่ขอโทษสำหรับทุกอย่างที่แม่ทำลงไป แม่รู้ว่าลูกคงไม่เข้าใจว่าทำไมพักหลังๆแม่ถึงได้เย็นชากับลูก ความจริงก็คือแม่มีคนอื่น โลกทั้งใบของผมหยุดหมุนนอกใจภรรยาของผมนอกใจ เขาชื่อพิมพ์พ่อของลูกเป็นคนดีนะฟ้าเขาดูแลแม่ดีมาตลอดแต่พิมพ์เขาทำให้แม่รู้สึกเหมือนกลับไปเป็นสาวอีกครั้งแม่มันอ่อนแอแม่มันเห็นแก่ตัวแม่ทำลายครอบครัวของเรา น้ำตาผมไหลอาบแก้มอย่างเงียบงันผมอยากจะพุ่งเข้าไปกรีดร้องทวงถามแต่ขามันแข็งทื่อไปหมดผมบังคับตัวเองให้ฟังต่อ แต่มันมีเรื่องที่เลวร้ายกว่านั้นอีกนะลูกพิมพ์เขาชวนแม่เล่นการพนันออนไลน์ ตอนแรกมันก็ได้เงินนะลูกแต่แล้วแม่ก็เริ่มเสียแล้วก็เสียเสียจนหมดตัวสองล้านบาทนะลูกสองล้านบาท ตัวเลขสองล้านบาทวนเวียนอยู่ในหัวของผมจนแทบคลั่งเงินเก็บทั้งชีวิตของเราหายไปหมดแล้ว แม่เป็นหนี้พวกคนอันตรายคนที่พิมพ์รู้จักพ่อของลูกไม่รู้เรื่องนี้เลยแม่ขอโทษนะฟ้าแม่ขอโทษจริงๆผมทรุดตัวลงกับพื้นอย่างหมดแรงแต่แล้วเธอก็พูดประโยคที่จะหลอกหลอนผมไปตลอดชีวิต แต่ตอนนี้แม่เจอทางออกแล้วนะลูกไม่ต้องห่วงนะอีกแค่ปีเดียวพอฟ้าอายุครบสิบแปดทุกอย่างจะเรียบร้อยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อคุณวัฒน์เขาอายุห้าสิบสองแล้วแต่เขาเป็นคนดีนะลูกร่ำรวยมากเขาจะดูแลลูกอย่างดีเขาตกลงจะใช้หนี้ทั้งหมดให้แม่แลกกับการที่ลูกต้องไปแต่งงานกับเขา ผมแทบไม่เชื่อหูตัวเองนี่มันไม่ใช่แค่การนอกใจไม่ใช่แค่การติดหนี้พนันแต่นี่คือการขายลูกสาวของตัวเอง แม่เซ็นสัญญาไปแล้วนะลูกพอฟ้าอายุสิบแปดเมื่อไหร่เราก็จะจัดงานแต่งงานกันแล้วหนี้ทั้งหมดก็จะหมดไปครอบครัวของเราก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะลูกนะ ผมตัวสั่นเทาด้วยความโกรธและความเจ็บปวดผู้หญิงคนนี้คนที่ผมเคยรักได้กลายเป็นปีศาจไปแล้ว ผมได้ยินเสียงสะอื้นให้เบาๆดังมาจากในห้องน้องฟ้าลูกสาวของผมเธอตื่นอยู่และได้ยินทุกอย่าง วินาทีนั้นผมรู้แล้วว่าผมต้องทำอะไรผมต้องปกป้องลูกไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ผมค่อยๆลุกขึ้นผลักประตูห้องเข้าไปภาพที่เห็นคือลูกสาวของผมนั่งกอดเข่าตัวสั่นอยู่บนเตียงน้ำตานองหน้า พ่อ ผมปิดประตูเบาๆแล้วคุกเข่าลงข้างเตียงพ่ออยู่นี่แล้วลูกไม่ต้องกลัวนะพ่อจะไม่ยอมให้ใครมาทำอะไรลูกเด็ดขาด น้องฟ้าโผล่เข้ากอดผมแล้วร้องไห้โฮพ่อคะแม่จะให้ฟ้าไปแต่งงานกับคนแก่ฟ้าไม่อยากไปฟ้ากลัว ไม่มีวันผมกอดลูกไว้แน่นพ่อจะไม่มีวันยอมให้มันเกิดขึ้นสัญญา คืนนั้นสองพ่อลูกกอดกันร้องไห้จนถึงเช้าและวางแผนที่จะหนีออกจากนรกขุมนี้ด้วยกัน เช้าวันรุ่งขึ้นผมพาน้องฟ้าไปฝากไว้ที่บ้านเพื่อนสนิทที่ผมไว้ใจที่สุดแล้วผมก็กลับมาเผชิญหน้ากับเมย์ ฉันรู้เรื่องทุกอย่างแล้วผมพูดเสียงเรียบ ใบหน้าของเมย์ซีดเผือดคุณคุณรู้ได้ยังไง เมื่อคืนตอนตีสองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีฉันได้ยินทุกคำที่คุณพูดกับลูก เธอทรุดตัวลงนั่งร้องไห้ฟูมฟายฉันขอโทษฉันไม่มีทางเลือก ไม่มีทางเลือกเหรอผมตะคอกใส่หน้าเธอเป็นครั้งแรกในชีวิตคุณมีทางเลือกเป็นพันๆทางแต่คุณกลับเลือกที่จะนอกใจติดการพนันแล้วก็ขายลูกสาวของตัวเอง การเผชิญหน้าจบลงด้วยคำประกาศสิทธิ์ของผม เราหย่ากันฉันจะฟ้องหย่าและขอสิทธิ์เลี้ยงดูลูกแต่เพียงผู้เดียวส่วนคุณไปบอกให้พิมพ์กับไอ้แก่วัดซะว่าข้อตกลงบ้าๆนั่นมันจบแล้ว จากนั้นผมก็ตรงไปที่สถานีตำรวจเล่าเรื่องทั้งหมด ให้นายตำรวจที่ผมรู้จักฟังเขารับปากว่าจะช่วยคุ้มครองความปลอดภัยให้น้องฟ้าและจะดำเนินการสืบสวนเรื่องนี้อย่างถึงที่สุด ผมไปเจอพิมพ์ที่โชว์รูมรถของเขาและไปเจอคุณวัฒน์ที่คฤหาสน์หลังใหญ่ของมันผมบอกพวกมันทั้งสองคนอย่างชัดเจนว่าให้เลิกยุ่งกับลูกสาวของผมซัก เรื่องราวหลังจากนั้นมันก็เหมือนกับพายุที่พัดหมู่กระหน่ำผมฟ้องหย่าเมย์และศาลก็ตัดสินให้ผมได้สิทธิ์เลี้ยงดูน้องฟ้าแต่เพียงผู้เดียวเมย์ไม่เหลืออะไรเลยส่วนหนี้สินของเธอเธอก็ต้องรับผิดชอบด้วยตัวเอง ผมขายร้านขายของชำแล้วพาน้องฟ้าย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเราผมได้งานใหม่ ในร้านสะดวกซื้อถึงเงินเดือนจะไม่มากแต่เราก็มีความสุขกันตามอัตภาพ น้องฟ้าค่อยๆฟื้นฟูสภาพจิตใจเธอเข้าพบนักจิตบำบัดทุกสัปดาห์รอยยิ้มที่เคยหายไปก็ค่อยๆกลับคืนมาอีกครั้ง และที่น่าทึ่งที่สุดคือเธอสามารถสอบติดคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้สำเร็จทุนการศึกษาที่เธอเคยได้รับก็ยังคงอยู่คำขู่ของคุณวัฒน์เป็นแค่ลมปาก ปัจจุบันน้องฟ้าอายุสิบเก้าปีแล้วเป็นนักศึกษาปีที่สองที่ร่าเริงสดใสเธอบอกผมว่าเธออยากจะทำงานเพื่อช่วยเหลือเด็กและผู้หญิงที่ตกเป็นเหยื่อเหมือนกับเธอ ส่วนผมผมก็ยังทำงานที่ร้านสะดวกซื้อเหมือนเดิมชีวิตเรียบง่ายแต่หัวใจของผมเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจในตัวลูกสาว บางครั้งผมก็อดคิดไม่ได้ว่าถ้าคืนนั้นผมไม่ได้ตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาฟังชีวิตของพวกเราจะเป็นอย่างไร เรื่องราวของผมอาจจะฟังดูเหมือนละครแต่สำหรับผมมันคือความจริงที่เจ็บปวดและเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต ผมอยากจะฝากถึงพ่อแม่ทุกคนจงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองอย่าเมินเฉยต่อสัญญาณเตือนเล็กๆน้อยๆเพราะบางครั้งสิ่งที่เลวร้ายที่สุดก็อาจจะซ่อนอยู่ในที่ที่เราคาดไม่ถึงที่สุดในบ้านของเราเอง และสำหรับใครก็ตามที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่มืดมนขอจงอย่าหมดหวังจงลุกขึ้นสู้เพื่อตัวเองและคนที่คุณรักเพราะแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มีอยู่จริงเสมอ ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ช่วยคอมเมนต์คำว่าสู้เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันได้ไหมครับขอบคุณครับ